ไปไหนไปไหนน้องไปไหน บ้านยันเหรอ
ปลาสากครับนี่ปลาสากนะปลาสากครับ
จ้าภาษา
ปลาสากนี่หลายโลนะครับนี่ตัวมันเป็นครับตาใสอยู่
อันนี้ปลาปาก
ปลาสาก
ปลาครกยังไม่ได้เอามา
อันนี้ปลาอินทรีครับปลาอินทรี
มาก็สูงได้ใจ
มีปลาเก๋ามาตัวนะครับมีปลาเก๋ามาตัวนึงครับ อันนี้เพิ่งจะได้มานะครับก็เลยเอามาชั่งที่แพนะครับ แพเจ้ดวงนะครับ
นี่ค่ะเอาจากโลคะ
ตรงนี้ นี่เป็นปลาอินทรีนะฮะ
ส้มตำโอ้เจ๊ยังไม่มาเลยอะ
นี่ครับตายังใสอยู่เลยฮะ
โอ้เจ๊จะรอเที่ยงเที่ยงหน่อยได้ไหมอะโอ้เจ๊ว่ารอเที่ยงเที่ยงหน่อยปะเป็นส้มตำมาเดี๋ยวรอเที่ยงเที่ยงหน่อยได้ปะ เอากิโล
พี่ถามพี่จะไปไหน
เอากิโล
3 โลอ่ะเดี๋ยวไปสอง
ตัวนี้อยู่ระหว่างการคัดไซส์นะฮะถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็มาตรงนี้ครับเข่งนะ
แต่แกไม่รู้นะ
ไซส์เล็กทางโน้นนะครับ
แกทำ รู้หน่อย รู้หน่อยทำตกแกตกแกทำรู้หน่อย
ไปจับลูก
ให้ยาวๆหน่อยตา พอเหรอ
พอแล้วที่บ้านมี
อันนี้2 โล 9แม่ให้แม่ ไปต้มข้าวต้มเหรอ
แครอทตลอดสูงดีอะ
โอ้ ไม่สบายอยู่นะมึงได้กินแล้วได้มีแรง
ไม่พี่เอาไปให้นี่นะต้มก็ต้มปลาสากก็ได้แล้ว
ได้ไป นะ นะ
เอาไปให้
โอ้จะเอาไม่เอาตัวเล็กๆด้วยนะ
เหลือ
มีไม่เยอะนี่เลือกออกมาแล้ว
นี่เป็นปูนะครับ
อะไรบ้าง เหลือลูก แปดป่ะ
กำลังมัด กล้ามนะครับเพื่อ จะไปส่ง ขายอีกทีนะฮะ
27เหลือ25 โล 7
เรามีน้ำแล้วมีได้ไปบ้านเด็ก
เอาไปบ้านเอาไปขาย
แม่มีอันนี้เอา กาแฟกาแฟ
เร็ว สวยตายเลยสวยเลยชุดนั้น สวยเลยว่ะชุดนั้นนะ
แม่บอกว่า
รอมา
ทีก็ไม่รอนะ อันนี้ได้กิโลกรัม
บอกว่าอย่าพูดเพียงนะพูดแต่รถ
ก็จะรู้ตัวครับ